สวัสดีครับ องค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายนะฮะ บางคน เข้าใจผิดว่าพระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายเนี่ย นะฮะจะมี แค่กลุ่มบางขุนพรหมเท่านั้น แต่ความจริงไม่ใช่นะฮะ พระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายนะ มี ทั้งของวัดระฆัง นะมีทั้งของสาย สายวัง นะครับ ก็คือ ของวังหน้านะฮะที่มีการสร้างไว้นะครับ องค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายของวัดระฆัง สังเกตว่าจะมีมวลสารให้เห็นนะฮะ องค์นี้ค่าปูนที่ขึ้นข้างในคูหา ตามพื้นผิวค่อนข้างจะหนานะครับ ก็ บ่งบอกว่าเป็นพระที่มีอายุมีความเก่า นะครับ มวลสารค่อนข้างจะเยอะนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอิฐแดงนะฮะ เห็นชัดเจนมากนะครับ องค์พระนะฮะก็มีรอยแตกรอยปริซึ่งเป็นธรรมชาติของพระที่ สร้างด้วยปูนเปลือกหอยนะครับ ลองซูม ภาพไปใกล้ๆดูนะฮะ จะเห็นชัดเจนว่า พื้นผิวเนี่ย มีปูนงอกขึ้นมาหนามากนะฮะ วงแขนนะฮะแทบจะโดนปูนงอกมาทับจนมิด นะครับ ตรงแถวนี้นะฮะ แล้วก็มวลสารนะฮะ เมื่อเราเห็นใกล้ๆอย่างนี้ก็ค่อนข้างจะ มีเยอะ นะครับ ด้านหลังนะฮะก็เป็นพระที่ดูง่ายนะฮะก็คือมีรอยปริตามขอบ นะฮะแล้วก็ปูนขึ้นขาวเต็มไปหมดนะครับ ด้านข้างนะฮะ ความเก่านะฮะพระถูกเซตตัว นะ ก็เลยมีการแอ่นการโค้งอย่างนี้นะครับ อันนี้ เป็นธรรมชาติสร้างนะครับมนุษย์จงใจสร้างไม่ได้แน่นอนนะครับ ข้างในพื้นผิว ในคูหานะฮะเห็นชัดเจนว่ามีปูนงอกขึ้นมาหนามากนะครับ ดูด้านข้างนะฮะพุทธศิลป์ก็มีความงดงามนะฮะ ใบหน้า นะฮะพระเกศ ลำคอนะหน้าอกวงแขนฐาน ท่าการนั่งฐานต่างๆนะและฐานล่างสุด นะ ก็งดงาม มากนะครับ ที่ขอบนะฮะก็มีรอยปริรอยแยกนะมีการ สไลด์ของมวลสารมีปูนงอก ขึ้นมาตามร่องนะครับ ด้านนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นพระที่ โอเคนะฮะ คราวนี้มาดูด้วยกล้องกำลังขยายสูงตรงนี้เป็นพระพักตร์นะฮะ ก็เต็มไปด้วยมวลสารบริเวณรอบๆนะฮะ จุดดำจุดแดงดินกำแพง นะฮะเยอะแยะไปหมดนะครับ พระเกศนะฮะ วิ่งขึ้นไปยาวขึ้นไปจนซุ้มนะฮะ ซุ้มนะฮะก็เต็มไปด้วยมวลสาร นะรอบๆก็เต็มด้วยมวลสารนะฮะ เราไล่ตามซุ้มก่อนนะฮะเพราะว่าเป็นสิ่งเป็นส่วนที่ดูง่ายนะครับ มวลสารนะ ข้างในพื้นผนัง ปูนงอกขึ้นมาหนานะฮะแต่เราก็ยังเห็นมวลสารชัดเจนนะฮะ มีผลึกสีเงินแวววาว มีดินสีฟ้าฟ้าเขียวๆนะมีดินกำแพงมีผงถ่านมีจุดดำจุดแดง นะครับ ด้านนอกนะฮะ ก็ไปอีกแบบหนึ่งฮะ ด้านนอกปูนไม่ค่อยจะงอกเท่าไหร่นะครับ แต่เราเห็นความฉ่ำของ ตักหิ้วนะฮะ เห็นรอยแตกเก่านะฮะ มีปูนงอกทับเศษลักเศษขี้ฝุ่นขี้ผง นะแล้วก็เห็นมวลสาร โดยเฉพาะเม็ดแดงจุดแดงดินกำแพงนี่เยอะจริงๆ เราไล่กลับมาข้างในใหม่นะฮะ ตอนนี้ที่เราเห็นในรูปเป็นเขียวๆนะฮะก็ไม่ทราบว่าเป็นอะไรแน่นอนนะฮะแต่รอบๆของก้อนนี้ก็มีปูนงอกขึ้นมานะฮะ เกาะเต็มไปหมดนะครับ อย่างนี้เขาเรียกว่าดินกำแพงนะฮะ อันนี้ลักษณะของว่านนะฮะ จุดดำของผงถ่าน จุดดำของเกสรดอกไม้ร้อยแปดจุดดำของว่านร้อยแปด ที่ถูกบดละเอียด รวมถึงจุดแดงด้วยนะฮะ ผลึกสีเงินแวววาวนะฮะ จุดสีเงินแวววาวอันนี้เป็นแขนแล้วนะฮะ เป็นแขน ซึ่งแขนค่อนข้างจะเล็กนะฮะเราก็ดู เรียกว่าเป็นพื้นผิวเมื่อกี้ ตรงนี้เป็นหน้าอกนะฮะ หน้าอก เวลาเข้าไปดูใกล้ๆก็จะเห็นผลึกแคนไซต์ นะฮะ แวววาว เห็นดินกำแพง นะฮะ เราดูด้านข้างตรงนี้ก็เป็นผิวที่ไม่เรียบนะฮะก็ยังเห็นชัดเจนนะ เห็นไหมมีเว้ามีสูงมีนูนมีต่ำ มวลสารเยอะมากนะฮะ อันนี้เป็นเส้น นี่น่าจะเป็นตักนะฮะ อ๋อเป็นวงแขนนะครับวงแขน วงแขน ไล่มาเป็นตัก เป็นหน้าแข้งนะฮะ ส่วนที่นูนสูงแบบนี้นะฮะจะมีผลึกแคลไซต์งดงามนะฮะ ผิวเหมือนหินอ่อนนะฮะ ข้างใต้ก็มีมวลสารนะ มวลสารมีทั้งจมทั้งลอยนะฮะ อันนี้เป็นเส้นฐาน เส้นฐาน เส้นฐาน ดินกำแพง ว่าน ดินกำแพง รอยแตก จุดดำจุดแดง งดงามนะฮะ ดูด้านหลังบ้างครับ ด้านหลังองค์พระก็มีปูนงอกมาเยอะ นะฮะ แต่ก็ยังเห็นมวลสารที่ซ่อนอยู่ข้างในนะครับ เรามาหยดน้ำยาเช็คอายุแขนไซส์นะฮะ เพื่อเช็ค น้ำยาก็เกาะเป็นเม็ดกลมนะฮะ โอเคนะฮะ มีฟองอากาศขึ้น ถือว่าองค์นี้ เป็นพระที่มีอายุ นะและมีส่วนผสมหลักก็คือปูนเปลือกหอย นะครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายนะฮะ อันนี้ฐานล่างนะฮะฐานล่าง เต็มไปด้วยมวลสารบ่งบอกว่าเป็นพระสมเด็จวัดระฆัง นะครับ ส่วนพระสมเด็จบางขุนพรหมนะฮะถ้าเป็นพระที่กดพิมพ์ บางขุนพรหมเลยนะฮะมวลสารแบบนี้จะไม่ค่อยพบเจอนะครับ แต่ถ้าเป็นพระสมเด็จที่ถูกฝากกรุ ก็จะมีมวลสารแบบนี้นะฮะแต่ก็ดูยากนะฮะทั้งนี้ก็เพราะว่าพระได้มี ขี้กรุนะฮะหรือคราบกรุ เต็มไปหมดนะครับ อันนี้เราไล่ดูความงดงามชัดๆอีกทีนะฮะ อันนี้เป็น หน้าตักนะฮะ ไล่เข้ามาเป็นวงแขนนะครับ นะครับเส้นสายของพิมพ์เส้นด้ายนะฮะ เส้นสายเขาจะไม่ลึกนะฮะก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แขนนี่แทบจะเป็นเนื้อเดียวกับพื้น คูหาเลยนะฮะ จะเป็นพิมพ์อื่นเนี่ยจะ นูนจะสูงนะฮะ พวกเส้นสายต่างๆไม่ว่าเป็นเส้นซุ้ม เส้นแขนเส้น ฐานนะฮะ อันนี้ใบหน้าก็นิดเดียวนะฮะเหมือนเม็ดไม้ขีดนะฮะเป็นหัวไม้ขีดนะครับ ก็เป็นเอกลักษณ์ของพิมพ์นะครับ โอเคครับสำหรับองค์นี้นะฮะก็แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ